สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ MRT 3 ยอดค่ะ วันนี้อยู่กับลี่และ Retty นะคะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินทั้งหมด 5 ร้าน 5 สัญชาติด้วยกันค่ะ จะมีร้านไหนบ้าง ตามไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานหันแล้วค่ะ ร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือร้านกุยช่ายสะพานหันค่ะ ร้านอยู่ข้างหลังเรานี่เอง กุยช่ายร้านนี้จะเป็นยังไงก็ต้องไปรอดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ เราสั่งไปทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน มีกุยช่ายแบบนึ่งแล้วเขาเอาไปทอดนะคะ มีไส้ผักแล้วก็ไส้มันแก้วค่ะ ต่อมานะคะเราสั่งเป็นกุยช่ายทอดค่ะ แล้วก็อันนี้คือเมนูเด็ดของเขาคือกุยช่ายตอกไข่ค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่า แต่ละอันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มชิมกันเป็นกุยช่ายไส้ผักก่อนแล้วกันเนาะทุกคน ลองซิมเบิ่ง ตัวเนี้ยแป้งบางค่ะ แล้วก็แบบมีไส้ ไส้ก็น่าอยู่นะ แบบไม่ได้ถือว่าแบบไส้เยอะมาก แต่ว่าแบบไส้กำลังพอดีกับเนื้อแล้วคือเขาทอดมากรอบมากแม่ กรอบจริงกรอบจริงไม่ได้โกหก ให้ดูไส้ก่อน ก่อนที่เราจะราดน้ำจิ้มก็ได้อยู่นะ หอมมาก มันแบบหอมกลิ่นเหมือนมันแก้วแล้วก็มีความแบบกุ้งแห้งอ่ะหอมมากเลยทุกคน เชียร์ไส้มันแก้ว แบบถ้ามากินอะไรเงี้ยก็เชียร์ไส้มันแก้วเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายทอดใช่ไหมขอราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่นี่เขาจะแบบ ใสๆอ่ะแต่ว่าแบบไม่ได้ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผ็ดนิดๆน้ำจิ้มใสๆอ่ะปกติเราจะมีความแบบหนืดนิดนึงใช่ไหมแบบแต่อันนี้ก็คือแบบ มีความเหมือนเขาผสมน้ำส้มสายมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพริกน้ำส้มไปเข้าไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ กรอบมาก แล้วตรงเนี้ยก็คือนิ่มมากแล้วก็แบบไม่ได้มี แบบเปอร์เซ็นต์ของแป้งมากเกินไปอ่ะมีความแบบ50-50ดู กุยช่ายตอกไข่ก็คือมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวหรือเปล่าเพราะไม่เคยเห็นที่ร้านไหนมาก่อนเลย คือเขาจะเอากุยช่ายแบบทอดๆเนี่ยค่ะแต่ว่าเสร็จแล้วเขาก็จะแบบทำให้มันแบนๆนิดนึงป่ะแล้วก็ ตอกไข่ลงไป มันก็ไข่มันก็จะหุ้มความกุ้ยช่ายทอดไป ถ้าบอกว่าเหมือนกินไข่เจียวยัดไส้ใช่ไหม แล้วมีความกรอบของตอนแรกก็กรอบของไอ้แป้งข้างนอกแล้วใช่ไหม จากการทอดแล้วก็กรอบของไข่อีกที่ห่อเข้าไปก็จะมีความหอมของไข่เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะสำหรับเมนูนี้ ถ้าใครอยากมาลองนะคะก็มาตามได้ที่กุ้ยช่ายสะพานหันค่ะอยู่ตรงคลองโอ่งอ่างแถวแถวสะพานหันเนี่ยแหละเข้ามาตรงซอยพาหุรัดประมาณตรงเนี้ย มาไม่ยากค่ะถามคนแถวนี้เขารู้จักหมด และที่สำคัญนะคะร้านนี้เขาเปิดมากว่า50 ปีแล้วค่ะก็ถ้าใครอยากมาลิ้มลองนะคะก็ตามมาได้เลย ร้านต่อมานะคะที่พวกเราพาทุกคนมากินอยู่ในซอยตอกหัวเม็ดค่ะบอกเลยนะคะว่าใครมาร้านนี้เกินเที่ยงอาจจะไม่ได้กินค่ะเพราะร้านนี้เขาหมดเร็วมากๆเลยค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองค่ะเขาจะทำเองทุกๆขั้นตอนเลยนะคะและเปิดมานานกว่า60 กว่าปีแล้วค่ะสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยค่ะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเราลองไปดูกันเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะเราสั่งไปคือเส้นบะหมี่นะคะเป็นบะหมี่น้ำแล้วก็เป็นเส้นบะหมี่แห้งค่ะแต่เส้นบะหมี่แห้งเราสั่งเป็นเส้นบะหมี่เปาะนะคะก็คือเส้นจะใหญ่กว่าปกติแล้วก็แบนๆค่ะเส้นของที่ร้านนะคะจะเป็นเส้นบะหมี่ที่สั่งทำพิเศษมีทั้งหมด3ขนาดนะคะมีเส้นเล็กกลางใหญ่ค่ะนี่เราชิมเส้นเล็กนะคะเป็นบะหมี่ น้ำใส อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรุงเลยนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราชิมแบบ original มันเคยมีความแบบ หนึบๆอะ แบบ กัดแล้วมีความเด้งเด้งเด้ง อุ้ยดีนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาแบบอีกทรงหนึ่งอะทรงแบบยาวๆโอเคนะ น้ำซุปมีความหวานหวานด้วยนะ กินกับพวกลูกชิ้นเข้าไปเนี่ยตอนแรกน้ำซุปก็ มีความเค็มๆใช่ไหมแต่พอกินกับลูกชิ้นเนี่ยมันเข้ากันมากเลยแล้วกินกับเส้นอะไรเงี้ยมันมีความหวานอะ จานต่อมานะคะก็คือบะหมี่เปาะแห้งก็คือแบบว่า ก็จะเป็นบะหมี่เส้นใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคนลองชิม คือเมื่อกี้เราไม่ได้ปรุงเลยนะอันนี้เราก็จะไม่ปรุงเหมือนกัน เอาจริงปะ หอมกระเทียมเจียวมากเลยอะ เขาเจียวกระเทียมเอง เมื่อกี้เห็นเขาเจียวอยู่หน้าร้านแล้ว อันนี้แบบเหมือนเอามากินกับบะหมี่แห้งแล้วแบบมันเตะจมูกเลยอะเส้นก็จะมีความแบบแบนๆ texture ก็เปลี่ยนไป ส่วนลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นเหมือนกันแต่เขาชิมเองอร่อย ทุกคนคือลูกชิ้นมันมีความเค็มของมันนิดๆอะแล้วพอกินกับเส้นอะอย่างเงี้ยมันเข้ากันมาก สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในการกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาและลูกชิ้นปลาที่นี่นะคะทำเองด้วยอยากให้ทุกคนมาลองนะคะร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เตียงนะคะอยู่ในซอยตอกหัวเม็ดแถวๆพาหุรัดนี่เองทุกคนเดินทางมาง่ายแต่ว่าแบบร้านแอบหลับนิดนึงเพราะแบบต้องเข้าซอกซอยมาแต่ทุกคนเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมากินกันนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เป็นไอติมถั่วตัดผักชีใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรไอติมถั่วตัดผักชีถูกแล้วใช่ต้นตำรับจากไต้หวันเลยแท้ๆเลยนะคะเพราะว่าถั่วตัดของที่นี่นำเข้ามาจากไต้หวันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะแล้วไปลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้นะคะคือไอติมถั่วตัดนะคะข้างนอกเขาก็จะเป็นแป้งคล้ายๆแป้งโรตีสายไหมแล้วก็รองด้วยถั่วนะคะแล้วก็รองด้วยผักชีแล้วก็เป็นไอศครีมไอศครีมเป็นรสเผือกค่ะเรามาชิมกันดีกว่า ลองชิมครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยกิน หอมถั่วมาก ให้ดู แบบมันมีถั่วแบบ ถั่วตัดอะแต่มันแบบหอมหอมมันๆอะ ดื้อ ตรงนี้ ไอติมเผือกไม่หวานเกินไป มาก หอมถั่วแล้วก็เมื่อกี้กินผักชีเข้าไปก็แบบไม่ได้มีความหรือว่าเป็นคนกินผักชีอยู่แล้วก็ไม่รู้อะ ไม่ได้มีความเขียวผักชีอะมันเข้ากันมากทุกคนตื่นเต้นว่ะ ใครอยากตามมากินไอติมถั่วตัดผักชี original ที่ร้านอิงทีเฮาส์นะคะสามารถตามมากินได้ที่คลองโอ่งอ่างนะคะตรงนี้ location อยู่ตรงสะพานบพิตรพิมุขเลยหน้าร้านนะคะจะตกแต่งด้วยโคมไฟสีแดงๆนะคะแบบสไตล์ไต้หวันสังเกตง่ายมากๆเลยค่ะมาลองกันได้นะคะรับรองว่า ดีเกินคาด ร้านต่อมาที่พวกเราจะพาทุกคนไปกินนะคะ เป็นร้านอาหารสัญชาติพม่าค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวพม่านะคะ หาทานยากในกรุงเทพมากๆเลยค่ะ อยู่ในซอยพาหุรัตน์นี่เอง หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวพม่าจะเป็นยังไง ต้องตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะ เราสั่งไปทั้งหมด 3 เมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกนะคะ ก็คืออับเปรี้ยวค่ะ อับเปรี้ยวนะคะ ข้างบนจะเป็นซุปถั่วค่ะ ส่วนข้างล่างจะเป็นเส้นใหญ่นะคะ ตอนกินเราก็ต้องคลุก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 กันนะคะ แล้วก็กินพร้อมกับผักดองที่คล้ายๆเขาบอกว่าคล้ายๆกับกิมจิ ข้างบนเขาจะราดด้วยแบบซอสเปรี้ยวซอสหวานอะไรเขาเป็นแบบน้ำมันน้ำมัน ลองชิมหน่อยนะ อย่าคนมากเกินไปไม่งั้นมันจะเหลว
Okay.
ขอลองแบบอุ้ยทุกคน ครั้งแรกในการกินอาหารพม่า กลิ่นได้อยู่นะ มีความครีมมี่ เราขอลองกินกับคู่กับ น้อง ผักดอง น่าจะตัดเลี่ยนก็ได้ดีมากๆ
Okay.
อันนี้ก็จะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด เดือดทุกคน เมนูต่อมานะคะ คือวันดาบูแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นถั่ว feel แบบถั่วก้อนๆถั่วไปที่เขาเซ็ตตัวแล้ว เสร็จแล้วก็เอามานะ ปรุงน้ำ อะไรสักอย่าง อันนี้นะคะ เราลองใส่พริกลงไป อ่ะเท่านี้ก่อน เป็นเหมือนแบบยำถั่วทุกคนถ้าแบบใครที่ love ในการทานถั่ว น่าจะชอบอะไร feel นี้ชิมนี่กัน เพราะมันก็จะแซ่บขึ้นมา เขาใส่อีกได้เปล่า จะมีความแบบหวานๆแล้วก็มีความเปรี้ยวๆมีความแบบ รสชาติน้ำส้มสายชูนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ กินเข้าไปรวมกันแล้วมันกลมๆในคำเดียว อยากลองชิมไหม ไม่อยาก และเมนูสุดท้ายนะคะ ที่เราสั่งมาก็คือยำใบชาค่ะ จะ มีความแบบเอาผักต่างๆ แล้วก็ มีถั่ว แล้วก็มีอะไรอีกนะ อันนี้ใส่อะไรบ้างอะ
มีกะหล่ำปีแล้วก็พวกมีใบชาดองค่ะ
มีใบชา อ๋อแบบดำๆคือใบชา โอเค ดำๆที่เห็นก็คือใบชานะคะ เรามาลองชิมกัน ว่า ขอโทษ <laughs> ใบชา เปรี้ยว มีความแบบ น้ำมันใส่น้ำมันน่าใส่มีน้ำมันด้วยเหมือนเอาแบบน้ำมันไปถ่ายแล้วก็ปรุงรสอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เป็นยำใบชามาเลยค่ะ ดีมากแบบกินสองอันนี้แล้วก็กินอันนี้ก็คือตัดเลี่ยนได้ดีมาก นี่ไหม ใครอยากมาลองกินอาหารพม่าแท้ๆนะคะ แล้วก็สามารถตามมาทานได้ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวพม่าร้านนี้นะคะ อยู่ในพาหุรัตน์นะคะ ข้างวัดซิกเลย ร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ตามมากินกันได้ค่ะ อยู่ข้างๆวัดซิกนี่เอง ตามมานะ ร้านต่อมาที่เราจะพาทุกคนไปกินนะคะ เป็นร้านขนมหวานสไตล์อินเดียค่ะ ห่างจากร้านเมื่อกี้ไปไม่กี่ก้าวเลยค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถึงร้านแล้วค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Basmati International ค่ะเขาจะขายขนมหวานอินเดียแบบเรียงรายเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ละอย่างหรือวันนี้เราจะสั่งอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ขนมก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ แบบจัดเซตใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีชามัสลาชามชา ชายจาย จายมัสลาจายนะคะ ซึ่งแปลว่าแบบเป็นเหมือนชาของอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาก็จะเรียกสั้นๆว่าจาย อันแรกนะคะ คือลาดูนะคะ ลาดูเป็นขนมที่เขานิยมเอาไปไหว้พระพิฆเนศค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเป็นขนมที่พระพิฆเนศชอบค่ะเนยขอซิมชาก่อนละกันว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไง ชาอันนี้ก็คือแบบชาผสมเครื่องเทศสไตล์อินเดียนะคะทุกคน ร้อนมากๆเลยอ่ะ ร้านนี้เขาแบบชักกันหน้าร้านเลยอ่ะ ชักไปถึงชักชานะ อะไรเข้าจมูกตลอดเวลาเลยอ่ะอับเปรี้ยวค่ะ ขอกินน้ำหน่อยเราสั่งไปโอ้ เข้าคอ คือชานมที่มีความเหมือนรสขิงอ่ะ มันมีความรสขิงอยู่ข้างในอ่ะ อร่อยนะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินขิงอยู่เลยก็เลยรู้สึกว่าร้อนท้องดีค่ะ <laughs> ลาดูคือแบบโอ้คล้ายๆไอ้นี้ปะ ทองหยอดบ้านเราอ่ะ ไม่รู้สึกว่าหวานน้อยอะเคยกินร้านอื่นหวานเยอะมาก จิบชาย จาม
ใจ
จาย จิบชายตบท้ายอะไรก็คือแบบ จิบชายจาม จาย เรามาลองกันที่ จารามี่ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันคือเหมือนแบบน้ำตาลที่เขาเอามาคดเคี้ยวกันให้เป็นรูปอย่างนี้น่ารักมาก ใช่ มันคือน้ำตาลทุกคน ต่อมานะคะหม้อซับเขาทำเป็นหม้อ แต่ว่าน่าจะเป็นหม้อซับแบบสีเหลืองเพราะว่าเป็นทอง Feel ถั่ว แป้งๆคล้ายๆแป้งลูกชุบเลยค่ะ กุหลาบจามูนก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนแป้งที่เขาเอาไปเชื่อมค่ะนี่ก็คือ feel แบบ หวาน จ่าย สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็คือเป็นรูปสตรอเบอรี่เลยขอกินสตรอเบอรี่หน่อย อุ้ย นอกจากเป็นรูปสตรอเบอรี่แล้วยังมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยทุกคน ต่อมาอันนี้นะคะเป็น ลายูบอลพีอันนี้คือมันเป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่นะคะ เอาคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็รสชาติเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ว่า ไม่ได้แรงขนาดนั้นไม่ได้แบบเหมือนเรากินเม็ดมะม่วงหิมพานต์เล่นๆนะ บาลาพี่แอลมอนด์ ก็คือจะคล้ายๆกับอันนี้แหละมั้งคิดว่านะแต่ว่าเป็นแอลมอนด์มันเหมือนแบบดูดิ เหมือนเขาทาแบบอุ้ยทาเหมือนแบบ ทองคำเปลวเลยเมนูต่อมานะคะที่เราจะกินก็คือ แอปเปิล แอปเปิลแล้วคือแบบน้องเขาเป็นรูปแอปเปิลจริงๆเลยนะทุกคนอยากให้ดูน่ารักปะ เอ๊นี่แอปเปิลนะคะ อันนี้แบบแทบไม่หวานเลยอะ แต่กินแล้วแบบมีความ เหนียวเหนียวคออะเขาเรียกอะไรฝืดๆคอนิดนึงก็ อย่าลืมสั่งอันนี้นะคะทุกคน ขายจนสุดแล้วนะอันเนี้ย หมากสามสีเพราะว่าลักษณะมันคล้ายๆหมากที่คนแก่เขากินใช่ไหมแล้วเขาก็แกะแกะแกะออกมาแล้วหมากข้างในมันก็สีแดงจริงๆแล้วเขาก็ทำเป็นสีแดงทุกคนดูสิ เลิศนะกินแล้วนะ รวมๆก็คือร้านนี้เป็นขนมอินเดียที่ไม่หวาน ไม่หวานแบบไม่หวานเหมือนร้านอื่นอะ ถ้าใครเคยกินเคยมีประสบการณ์กินขนมอินเดียที่มันหวานหวานแบบหวานหวานหวานตัดขาอะไรอย่างเงี้ยให้ลองมากินร้านนี้เพราะว่ารู้สึกว่าร้านเนี้ยหวานน้อยกว่าร้านอื่นมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากมาเปิดประสบการณ์กินขนมอินเดียนะคะแบบที่จะไม่ผิดหวังนะคิดว่าจะไม่ผิดหวังสามารถตามมากินได้ที่ร้าน Basmati International ร้านนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับวัดซิกหรือใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าที่เรากินไปก่อนหน้านั้นเองก็คือเดินมาไม่กี่ก้าวก็คือถึงแล้วก็ตามมากินกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ 5 ร้าน 5 สัญชาติที่พวกเราพาทุกคนไปตะลุยกินกันมา บอกเลยนะคะว่าแต่ละร้านนั้นล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นร้านแรกนะคะ คือร้านกุยช่ายสะพานหันร้านนี้นะคะ โด่งดังมากๆเลยค่ะ อยู่คู่สะพานหันมานานมากๆเลย ใครที่มาสะพานหันนะคะ ก็ต้องมาตามร้านนี้ค่ะ ร้านที่สองนะคะ คือร้านลับค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เตียงนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่เป็นลูกชิ้นปลา handmade ค่ะ ปั้นเองลูกต่อลูกเลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาห้ามพลาดเลยค่ะ ส่วนร้านที่ 3 นะคะ ร้านนี้นะคะ Made in ไต้หวันเลยค่ะ ใครที่อยากลองไอศครีมถั่วตัดใส่ผักชีนะคะ สไตล์ไต้หวันต้องมาลองที่ร้าน Ing Tea House เลยค่ะ ส่วนร้านที่ 4 นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารสัญชาติพม่าค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวพม่านะคะ อยู่ในพาหุรัดข้างหลังเรานี่เอง ใครที่อยากลองกินอาหารพม่าก็ต้องมาตามที่ร้านนี้เลยค่ะ และร้านสุดท้ายนะคะที่เราจบกันไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือร้าน Basmati International เป็นร้านขนมหวานสไตล์อินเดียร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่หวานตัดขาแน่นอน หวานน้อยกำลังดีค่ะ โดยร้านที่เราพาทุกคนมาตะลุยกินในวันนี้นะคะ ได้รับคำแนะนำมาจากพี่ๆใน Retty ค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากตามหาร้านอร่อยก็สามารถเข้าไปตามหาได้ที่ใน Retty ได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะลี่ต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้านะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่ไหนย่านไหนนะคะรอติดตามชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย